กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้นะครับอยู่กับ ID ของน้องโยวัตอะไรวะ โย วัตเฮด อีอาร์เอ็กไม่ ตั้งชื่อมันง่ายๆหน่อยดี อยู่กับน้อง ID น้องคนนี้นะครับผม มาดูกระชุดกันเลยนะครับผมชุดมีอยู่58ชุดมีชุดนิดเดียวนะแต่ก็ขออภัยในเมื่อกี้นะผมอ่านชื่อไม่ออกนะชื่ออะไรไม่รู้อะโยวัตฮิตลี่นะครับผม น่าจะอ่านอย่างนี้นะโยวัตฮิตลี่นะครับผม ขอประมาณนี้เลยนะครับผมมีชุด58ชุดนะน้อยแต่ 100% เช่นเคยนะครับน้องผู้ชมไปแบตเกิน 20% ทำไมวะ ไปดูคลังอาวุธนะครับผมมีประมาณนี้มี M14 ล้าน2นะครับผม ประมาณนี้ของประมาณนี้ ของมีไม่เยอะแต่ก็เล่นได้นะครับผมเล่นได้หมดอ่ะ ผมบอกเลย ประมาณนี้นะครับผมขอประมาณนี้เลยประมาณนี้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 มี M1887 ด้วยนะ เอาเรื่องว่ะ เอาดิ ประมาณนี้นะครับผม ระเบิดประมาณนี้ อาวุธต่างๆอาวุธพิเศษ ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม
อยากซื้อขายรหัส ฟรีฟาย นี่เลยเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขา2เพจหลักผู้ติดตาม 150,000 บินถาวร ขายรหัสฟรีฟายเริ่มต้น 100 บาท รับซื้อรหัสฟรีฟายและ ROV เตือนเพจจริงผู้ติดตาม 30,000 เท่านั้น ไม่มีเฟซสำรองไม่มีตัวแทนและระวังแอบอ้างลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
มีตัวว่าให้ลงแบบนี้โอ้โหหัวแตกไปดิ ล็อกหัว สวย มีตัวมามานี่ครับ มานี่ครับ ลงหนึ่ง โอ้ยแม่งยิงเจ็บจังวะ ลงหนึ่งครับผู้ชม มาดิ ไม่ตาย ไม่ตาย มาดิครับ มาดิครับ ลงสองลงสองมาดิมาดิ ลงสามมีตัวเปิดหัวยิงแบบนี้ลงหัว มีตัวมาดิแดงโอ้โหแดงแปดไม่ตาย ลงหนึ่งมาดิ มีตัวมา มาดิครับโอ้โหล็อกตัวแตกสองแตกสองแล้วแดงแปดแตกสาม แตกสามแล้วคุณผู้ชม มันไม่เห็นผมคุณผู้ชมมาดิ มาดิออกมา มาดิ โอ้โหหมดตีโอ้โหแม่งเน็ตปิงว่ะคุณผู้ชม มีตัว เปิดหัวไปลงหนึ่ง มาดิ เฮ้ยเฮ้ยโดนมาโดนมามาดิโอ้โหแดงแปด มาดิครับผมมีตัวสวัสดีครับโอ้โหแค่สองแดงแปด มีตัวดินะ แดงแดงลงหนึ่ง มาดิ ลงหนึ่งวิ่งมาแบบนี้แดงลงสองแดงแดง โอ้ยตัวสามตัวสามมา โอ้ยยิงขามาดิโอ้โหแดงแปดมาดิ ออกมาออกมา แดงแดง มีตัวมาคุณผู้ชม แดงแดงลงหนึ่ง มาดิ มาดิแดงแดงอุ้ยแม่งโดนยิง โอ้แดง ไงวะ ตัวโดนหัวแตกไปดิสวัสดีครับ เปิดหัวคมๆมาดิ มีตัวมา มาดิแดงแดง มีตัว โอ้โหแม่สองแดงแปด โอ้ยแดงแปดนะคุณผู้ชม ไอ้มีตัวมาดิโอ้ยหัวแตกหัวแตกหัวแตก มีตัว แดงแดงให้แม่แรกแดงแปดอ่ะมาดิ โอ้โหแดงแปด
เบอร์หนึ่งชุบหน่อยชุบหน่อยเบอร์หนึ่ง
เบอร์ชุบหน่อยครับผมเรียบครับผมได้ครับได้ครับได้ครับพี่ได้ครับพี่
เบอร์หนึ่งชุบก่อน
เดี๋ยวชุบให้เลยนะครับพี่ มีตัวโอ้โหเปิดหัวคมๆ มาดิเจอไปหมดอะอะไรวะ ไอ้นี่มาได้ไง ฮะไอ้นี่มาได้ไงใครเนี่ย ใครเนี่ย สงคราม โอ้โหยิงกับมังกร อ๋อยิงกับมังกรเพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้ด้วยมาดิโอ้ยแตกไปดิ เรียบร้อยเฮ้ย สู้กับมังกรได้แต้มบวก20หัวแตกไปดิ ไอตัวมาเปิดหัวคมๆมาดิ สวัสดีครับลงหนึ่ง ลงสองหัวแตกไม่สุดท้ายว่ะสวัสดีครับโอ้ยแดงๆไม่ตาย ลงสาม มาดิ มาดิหัวแตกหมดตี้ หัวแตกไปดิคมๆมาผู้ชม เปิดหัวไปลงหนึ่ง สวัสดีครับหัวแตกหมด ตัวมาว่ะ มาดิมาดิวางกับระเบิดไว้ มันไม่น่าเห็นนะมาดิสวยไม่ตาย ขึ้นมา มีตัวข้างหน้า เปิดหัวไปลงสอง สวัสดีครับหัวแตกลงสาม มาดิหัวแตกหนึ่งเหรอคนละตีเหรอเยอะจังวะ มาดิ มาดิ จะรวมหมดแล้วเนี่ยมาดิ รวมไปดิ มาดิไม่ตาย ไม่ตายเอามามาดิครับหัวแตกหมดตี เก็บสี่ว่ะ มาดิ เปิดหัวแดงแดงครับผู้ชม แล้วโหแดงแปดกระโดดยิงหัว หัวแตก สวย สวัสดีครับหัวแตกไปดิ มีตัวหน้าไปที่หลังต้นไม้เปิดหัวไปลงหนึ่ง สวัสดีครับโอ้ยไม่โดนหัวเลย
เอ้า
มาดิมาดิ
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยจุกไปจุกกันมามาดิ มาดิ ลวงล้อลวงล้อ มาดิครับโอ้ยโอ้ย มาดิมาดิ
เอาละกำลังไป
สวัสดีครับไม่ตาย จุกเก่งชิบหายเลย ร้อยหนึ่ง อุ้ยเยอะจังวะ
ก็ได้วิ่งอยู่
กลับเราไปไหน วางไอ้วะ มาดิ
เยอะ
มาดิ
เยอะ
ลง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 
เบอร์สามเยอะ
ลงสามแล้ว มาดิ พูดกระสุนหมดเอาผู้ชม UMP กระสุนหมด
รอแป๊บเบอร์สามกำลังไป
มาดิ
เบอร์สามมันเก่ง
โอ้โหมาดิตามมาโอ้โหยิงไม่โดนยิงไม่โดน มาดิครับ มาดิ
ว่ามัน
ไอ้ไม่เห็นผมโอ้โหแดงแปดหมดตี
อุ้ย
โอ้ยกูโดนตื้นยิงโอ้
มายิงเพื่อนไม่รู้
4 คิวมาดิโอ้ยล็อกหัวผู้ชมแดงๆมาดิ ตีหัว
Capturing the revival point.
มีตัว เปิดหัวไปคม มาดิหัวแตก มาดิแดงแดงลงหนึ่ง แดงแดงลงสอง
เนี่ยแหละ ไปไหนทำไมต้อง
มาดิครับ อุ้ยตีหัวอยู่ลงหนึ่งลงหนึ่ง มีตัวมาโอ้โหแม่สองแดงแปด ลอยหนึ่ง อันนี้เปิดหัวไปแตกไปดิ มีตัวเปิดหัวไปลงหนึ่ง ไม่เห็นผมลงสอง มาดิครับหัวแตกไปดิ มาดิหัวแตกแดงๆโอ้โหแดงแปดไม่ตาย มาดิครับลอยหนึ่ง เปิดหัวไปคอมมาดิ ไม่เห็นผมอ่ะหัวแตกอุ้ยตายตายนั่งทำอะไรโอ้ยนั่งขี้เดียวหัวแตกไปดิ หัวแตกลอยหนึ่งลอยหนึ่ง มีตัว
Skill on cooldown.
ลงหนึ่ง แดงแปดโอ้โหนี่กูเปิดก่อนกูยังแพ้โอ้โหลูกซองล้านสอง โอ้ลูกซองดำแพ้ หัวแตกลงหนึ่ง มาดิ โอ้ยหัวแตกมาดิ มาดิหัวแตกไปดิ กระโดดยิงหัวแตกแดงแปดมาดิ มีตัวเปิดหัวไป สวย มีเปล่านั่งที่หัว มาดิหัวแตก มาดิครับหัวแตกโอ้ยล็อกหัวลูกซองล็อกหัว ยังกำหม่อมล่วงไปดิ บวก50นะครับผม สวัสดีครับหัวแตก มาดินั่งเฉียวหัวแตกไปดิ มีตัวมาหัวแตกลงหนึ่ง นี่เปล่านั่นนะโอ้โหแดงแปดแล้วผู้ชม นั่นไง เปิดหัวไป หัวแตก มีตัวนั่งที่เอ้ยหัวแตกไปดิ มีตัวมาเปิดหัวไป โอ้ยมันยิงหัวผมมาดินี่แน่โดน ลวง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  สวัสดีครับ มาดิครับโดนไปดิลวงมา สวย มีตัวไอ้ไม่เห็นผม ป่ะ
Head to the safe zone.
หัวแตกลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง เปิดหัวไปคมคมโอ้ยมันก็ยิงหัวผมนะผู้ชมมีตัวมา หัวแตกหัวแตกไปดิลงหนึ่ง มีตัวมาเพื่อนมันมา แดงแดงโอ้ยลงสอง ลงสองแล้ว มาดิ โอ้ยลงสามลงสาม ลงสามแล้ว ไม่ตายโอ้ยล็อกตัวมาลงสามแล้วนี่มีแต่กันโอ้ยแดงแปด มาดิ มาดิค ครับ ลอยน้อง ไป ออกมาแล้ว โอ้ยหมดตีมาดิ พี่ครับโอ้ยแดงๆลงนั่ง ไม่ยิงไม่ตาย เปิดหัวไปคมๆไอ้ไม่เล่น ขอแดงแป๊ดแล้วกัน โดนหัวแตก โดนลอยหนึ่ง โดนลอยหนึ่ง เปิดหัวแดงๆคมๆมาดิหัวแตกแดงแป๊ดมาดิ ล่วงไปดิหัวแตกไปดิยืนซื้อของเปิดหัวหูแดงแป๊ด มาดิหัวแตก สวัสดีครับหัวแตกลงหนึ่ง สวัสดีครับตรงต่อมาดิ มาดิ ลอยหนึ่ง ไอตัวเปิดหัวไปคมๆไอ้สวัสดีครับเปิดหัวไป เปิดหัวไปลงหนึ่ง มีตัวเปิดหัวไป มาดิลงอีกหนึ่งหัวแตก หัวแตกมาดิมาดิมาดิ มีตัวไปดิครับลงหนึ่ง มาดิมาดิ มาดิไปหัวลงสอง เปิดหัว โอเคเปิดหัว ไอ้มีตัวสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหนิ้วเปิดแดงแป๊ดอ่ะ นะจะทำอะไรทำอะไรลงหนึ่ง มาดิไปไปสวัสดีครับ สวัสดีครับลงหนึ่งเยอะว่ะเยอะว่ะท่านผู้ชม สวัสดีครับ มาดิลงสอง มาดิเปิดหัวไป นั่นน่ะเปิดหัวแดงๆ โอ้โห จ้า ขึ้นมาสเตอร์ไปที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห กับการใช้ UMP นะส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็น UMP นะกับ AD นี้นะครับคุณผู้ชม ขึ้นมาสเตอร์สาระบีตาที่3ของน้องเขาเลยนะครับก็เรียบร้อยนะครับกับ ID ของน้องโยวดี โยวะฮิรักนะครับผม ชื่อตามนั้นแหละนะครับผมโยวามั้งชื่อว่าโยวาอ๋อชื่อว่าโยวาก็จะเป็น UMP นะครับที่สกินเปล่าเนาะที่ไปยิงกับพวกแรงมาสเตอร์นะครับก็เป็นอย่างไรบ้างถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะไว้ผมลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย